สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เห็นเพจดังนะครับ โพสต์แซะแรงมากๆเลย ลงรูปแพรวพราวแสงทองขณะกำลังป้อนอาหารซันวงศธร พร้อมแคปชั่นจิกกัดเลียนแบบคำแนะนำแพทย์ว่า คุณหมอบอกคุณแม่ไม่ต้องป้อนน้องค่ะ ให้น้องหัดกินเอง น้องจะได้มีวิวัฒนาการมากขึ้น งานนี้ทำเอาชาวเน็ตนะครับแห่คอมเมนต์กันสนั่น โดยส่วนใหญ่เน้นไปที่การแซวความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ที่ดูแลกันดูเหมือนแม่ลูกมากกว่าคนรัก ซึ่งเป็นมุมมองที่โซเชียลเนี่ยให้กำลังใจ แล้วก็ให้ความสนใจอยู่ไม่น้อยนะครับ มีทั้งกำลังใจ มีทั้งกำลังให้ความสนใจ แล้วก็แต่ละคนก็คือมาในรูปแบบไหนก็ไม่รู้นะฮะ อวตารบ้างเอ่ยอะไรบ้างต่างๆเข้ามาคือทั้งดีทั้งร้ายเนี่ยชื่นชมก็ชมไปว่าร้ายก็ว่าไปสุดๆว่าไปถึงพ่อแม่ของเขาว่าโอ้เห็นแล้วแบบเหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริงๆนะครับสำหรับสิ่งที่แพรวพราวแสงทองเจอนะครับ เอ่อเดี๋ยวสรุปให้ฟัง คือตอนช่วงนั้นเนี่ยคือช่วงที่ซันกับแพรวเขาใส่ชุดไทยใช่ไหมครับ แล้วการป้อนเนี่ยเขาไม่ได้ทำบ่อยนะเขาไม่ได้ทำบ่อย จะไปบอกว่าเขาเป็นเหมือนแม่ลูกกันอันนี้มันก็ไม่ใช่เพราะความจริง ยังไงก็คือความจริง แฟนกันน่ะถามหน่อยเถอะว่าฟิลการป้อนให้กันและกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็มันเกิดจากความรักไงพอเขารักกันเขาก็กล้าที่จะป้อนอะไรให้กันถูกไหม โดยเฉพาะสิ่งที่แอดเห็นเนี่ยก็คือเรื่องของหมูสเต๊ะที่เป็นจานวางอยู่แล้วเขาก็เอาหมูสเต๊ะเนี่ยมาป้อนให้แก่กันและกัน มันก็ดูแล้วน่ารักดีนะครับ ดูแล้วมีความหวาน มีความชื่นมื่น มีความแบบเออจนหลายคนบอกว่าเหมือนแม่กับลูกประมาณว่าป้อนอาหารใส่กันอะเออคนนะไม่ใช่นกนะฮะ จะไปป้อนอะไรกันขนาดนั้น แต่ความหวานไง มันเลยทำให้คนหลายคนที่เขาไม่มีคู่อ่ะ อิจฉา พอเริ่มอิจฉาแล้วก็อ่ะต่อมอิจฉามันทำงานอ่ะ คือยังไงอ่ะ คือมันก็เอานิ้วของมันอ่ะพิมพ์ พิมพ์ไปเลยในข้อความนะครับ ว่าฉันไม่ชอบแบบนี้เลย ฉันไม่ค่อยโอเค เหมือนแม่กับลูก นู่นนี่นั่นสารพัดนะ ทำแบบนี้มันเคยตัวหรือเปล่า อ่า เจอประเด็นนี้แล้วมันจะเคยตัวหรือเปล่า คงไม่นะครับ เพราะว่าเขาก็ทำลงแค่โซเชียลนะ แต่เบื้องหลังเนี่ยเขาก็กินเอง สมมุติว่าแพรวพราวสั่งมาร้อยไม้เนี่ย คุณจะให้เขาป้อนหนึ่งร้อยไม้จนหมดจานมันก็คงไม่ใช่ ใช่ไหม คุณก็ต้องให้เขากินเองบ้างบางครั้งเนี่ยการป้อนคือการ ได้รูปหนึ่งรูปละอะเป็นเหมือนกับว่า feel แฟนอะที่แบบว่าเออเจอกันแล้วก็มานั่งคุยกันแล้วก็สั่ง หมูมานั่งทานกันป้อนกันไปป้อนกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออแล้วก็มีคอมเมนต์ที่แบบว่าแซะแรงมากๆเลยท่านผู้ชมคือคุณหมอบอกให้คุณแม่ไม่ต้องป้อนให้น้องค่ะให้น้องหัดกินเองน้องจะได้มี วิวัฒนาการมากขึ้น ประทานโทษนะครับไม่ใช่วิวัฒนาการเขาเรียกว่าพัฒนาการอย่างโง่นะ เรียกว่าพัฒนาการ คนกำลังจะเติบโตเนี่ยเขาเรียกว่าพัฒนาการ วิวัฒนาการมันใช้กับสัตว์ นะครับสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่สัตว์ประเสริฐสัตว์ประเสริฐเนี่ยก็ใช้พัฒนาการเอออย่าพูดผิดนะครับอายเขานะจะออกโซเชียลทั้งทีเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเออเวลาเราเห็นอะไรแบบเนี้ยคืออย่าไปอิจฉาเขาเขากินนู่นกินนี่กินหมูสเต๊กกินอะไรเนี่ยมันก็คือภาพภาพหนึ่งที่เขาต้องการทำคอนเทนต์ คงไม่ป้อนเป็นร้อยไม้หรอกน้องซันเขากินเองได้ เขากินเองได้ย้ำนะครับเขากินเองได้แล้วเขาก็กินอย่างอร่อยด้วยโดยที่ไม่สนใจใครว่าจะคิดยังไงกับเขานู่นนี่นั่นเพราะว่าถ้าปัญหามันรับมาเยอะเกินไปมันก็ต้องปล่อยวางบ้างปะ มันก็ต้องปล่อยไปบ้างอ่ะคืออย่าไปเก็บกดอย่าไป อะไรกับสิ่งที่ไม่ดีเยอะนะเพราะว่าไอ้พวกอวตารพวกที่เข้ามาเป็นกลุ่มๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรทำเมื่อมันไม่ค่อยมีอะไรทำเนี่ยมันก็จะพยายามที่จะหาอะไรมาใส่ร้าย หาอะไรมาทำให้ข่าวเนี่ยมันดูลบดูแย่ลงดูเป็น toxic นะครับเออเราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ทำ อะไรได้ก็ทำต่อไปถ้าคิดว่าคุณทำแล้วสบายใจอ่ะไม่เดือดร้อนใครอ่ะขอโทษนะครับ เออไอการป้อนหมูสะเต๊ะเนี่ยคือมันสามารถทำลายคนได้เลยเหรอ หรือจะวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ว่าเออมันจะเคยตัวหรือเปล่าเหมือนแม่ป้อนลูก เพราะก่อนที่ไม่มีหมูกระทะคุณก็ว่าแพรวพราวเป็นเหมือนแม่อยู่แล้ว เอาแฟนเขาเด็กเขาลูกเพราะน้องซันก็อายุแค่ยี่สิบสามนะยี่สิบสองยี่สิบสาม ถามว่าเด็กไหมมันก็เด็กนะแต่คุณอย่าลืมว่าเขาต้องมีพัฒนาการ พัฒนาการในการเติบโตแล้วก็พัฒนาการในการที่จะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆก็ต้องให้โอกาสก็ต้อง ลองคบกันดูลองคุยกันดู นะใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่คิดอะไรมากมายถามหน่อยเหอะ คิดอะไรกันมากมาย ดูให้เป็นนะครับเออไม่ต้องไป แห่คอมเมนต์กันสนั่นนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเน้นไปที่การแซวความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่แบบว่าไม่เหมือนแฟนเลยอ่ะเหมือนแม่ลูกกันอ่ะ เนี่ยจะเม้นแบบเนี้ยประมาณเนี้ย ก็เขาอายุมากกว่าไงแพรวๆเนี่ยอายุเยอะกว่าน้องซันน้องซันอายุน้อยกว่า ใช่ไหมครับ ก็ต้องเข้าใจว่าเออหลักเหตุและผลเนี่ยคุณต้องแยกแยะให้เป็นต้องรู้ว่าอะไรคืออะไร นะครับไม่ใช่ว่าเอาอารมณ์นำเหนือเหตุผลมันไม่ใช่ คุณดูเขาป้อนอาหารให้กันเนี่ยมันก็คือความรักมันก็คือการเอาใจใส่อย่างหนึ่งซึ่งแอดดิวก็เคยผ่านมาแล้วตรงเนี้ยนะแรกๆอายไหมก็อายก็เขินอ่ะมันเขินไงเขินคนดูหลังๆมาไม่เขินละเพราะว่าชินเพราะว่าโลกทั้งใบก็คืออยู่กับเราแค่สองคน ถ้าเราไม่สนใจใครเหมือนกับอ่ามากับกลุ่มเพื่อนๆอ่ะแล้วเพื่อนก็มาแซวว่าเฮ้ยมึงอยู่กันแค่สองคนเหรอวะเนี่ยมึงจะหวานมึงไปหวานที่อื่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะมันเป็น feel นี้เลยครับเป็น feel แบบนี้เลยสบายๆแล้วก็มันก็หัวเราะกันไปอ่ะเนาะก็คือคนมันรักกันอ่ะนะแต่ถ้าจะไปว่าเหมือนแม่เหมือนลูกกันมันก็คงไม่ใช่เพราะว่าความจริง มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วในเรื่องของความจริงเนาะเพราะเขาก็อ่า คบกันเรียนรู้นิสัยกันแต่งงานกันจนมาใช้ชีวิตอยู่บ้านเดียวกันมันก็กลายเป็นว่าเออเป็นความผูกพันแล้วแล้วสิ่งที่แพรวทำให้ซันมันก็คือความรักนะครับอย่าไปสนใจกับคอมเมนต์ร้อยคอมเมนต์ที่มาด่าเธอแต่เธอต้องสนใจในตัวของคนที่เธออยู่ด้วยอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็รักกันแบบเป็นเป็นแฟนที่แบบว่าดีต่อกันอันเนี้ย ขอฝากตรงนี้ไว้เลยนะว่าอย่าไปอิจฉาด้วยนะแล้วก็อย่าไป คิดว่าเขาเป็นแม่เป็นลูกเป็นอะไรกันนั่นแหละมันคือการมโนมันคือการเพ้อพบมันคือการที่คุณจะเอาชนะแล้วมันเหมือนกับเด็กที่เอาแต่ใจตัวเองอะที่จะเอาชนะให้ได้แล้วสุดท้ายแล้วมันก็หนีความจริงไม่พ้นเพราะว่าเขาเป็นแฟนกันเขารักกันนะครับอ่ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ